สวัสดีชาว Love Series ทีมป้ายยาวันนี้ทีมป้ายยา มีซีรีส์พระเอกคลั่งรักมา และเป็นหมอมาแนะนำสองเรื่อง เรื่องแรก My Little Happiness สุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ ถังเสี่ยวเทียน รับบทเหวินเศร้าชิงนักเชือดมืออาชีพ ศัลยแพทย์ระบบประสาทหนุ่มระดับท็อปของโรงพยาบาลอวินจี้ในเมืองเซินเจิ้น เขาเป็นศัลยแพทย์ที่มีความสามารถ character รุกแรง เฉลียวฉลาด ตรงไปตรงมาเป็นผู้ชายที่คลั่งรักมาก รักนางเอกมาตั้งแต่เด็กส่วนนางเอกรับบทสิงเฟย รับบทชงหรงจอมยุทธหญิง สาวน้อยดีกรีนักเรียนนอก เธอมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็นทนายเพื่อคอยทวงความยุติธรรมให้แก่ปวงประชา character หัวรั้น มุ่งมั่น อดทนต่อความกดดัน เรื่องราวความรักของศัลยแพทย์มือหนึ่งของโรงพยาบาลอวินจีเหวินเศร้าชิง กับชงหรง เด็กฝึกเตรียมเดบิวต์ในฐานะทนายสาว ชงหรงใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กที่จะเจริญรอยตามพ่อที่เป็นทนายแต่หลังจากสูญเสียผู้เป็นพ่อไปแม่ของเธอก็ห้ามไม่ให้เธอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสายงานด้านนี้โดยเด็ดขาด เธอถูกแม่ส่งไปเรียนต่อในสาขาไฟแนนซ์ที่ออสเตรเลียแต่ก็ไม่เคยทิ้งความฝันเดิม ต่อมามีบริษัทที่ปรึกษาด้านกฎหมายแห่งหนึ่งในเซินเจิ้นเปิดรับพนักงานฝึกหัดด้านกฎหมายเธอจึงตัดสินแอบบินกลับมายังบ้านเกิดอีกครั้งเพื่อลองเสี่ยงดวงดูสักตั้งกับงานใหม่นี้แต่การกลับมาเซินเจิ้นครั้งนี้เหมือนพรหมลิขิตบันดาลให้เธอได้พบกับพ่อเทพบุตรรูปงามและภายหลังเธอก็ได้ทราบว่าเขาคือคุณหมอเวินศัลยแพทย์หนุ่มในโรงพยาบาลที่เธอกำลังจะไปฝึกงาน ความสัมพันธ์ของพวกเขาในแรกเริ่มไม่สู้ดีนักแต่ภายหลังเมื่อเวินเศร้าชิงได้ไปรู้เรื่องบางอย่างเข้าเขาก็เปลี่ยนไป คุณหมอเวินเปิดเกมรุกชงหลงอย่างหนักหน่วงคอยเอาออกเอาใจเธออยู่ไม่ห่าง เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะอะไรเวินเซินชิงจึงตามจีบนางเอกอย่างเปิดเผยได้เบอร์นี้ เรื่องที่2 Begin Again ออกอากาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 29 ตุลาคม 2563 ทางมังโคทีวีนำแสดงโดยกงจวินรับบทหลิงรุ่ยเป็นศัลยแพทย์ฝีมือดี ทำงานในโรงพยาบาลเอกชน มีความหล่อ ฉลาดสมบูรณ์แบบทุกอย่าง และจิตใจดีโจววี่ถง รับบทลู่ฟางหนิงเป็นซีอาของลู่หมิงกรุ๊ป นิสัยเย็นชา และหยิ่งผยอง ลู่ฟางหนิงมีทั้งความงาม และความฉลาดเต็มไปด้วยเสน่ห์ของผู้หญิง และความกล้าหาญไม่ด้อยไปกว่าผู้ชาย ดูสมบูรณ์แบบอ่อนไหว และภายในใจโดดเดี่ยว ไม่เกรงกลัว ตรงไปตรงมาเสมอ แต่กลัวเรื่องความรักเรื่องย่อซีรีส์ Begin Again ลู่ฟางหนิง CEO ของลู่หมิงกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน เป็นผู้หญิงที่มีพร้อมทุกอย่าง มีทั้งความสวย และมีความร่ำรวยลู่ฟางหนิงจะมีอายุเกือบ 30 ปีได้รับแรงกดดันจากครอบครัวเลยตัดสินใจแก้ไขปัญหาโดยการหาสามี บังเอิญได้พบกับศัลยแพทย์หนุ่มชื่อหลิงรุ่ย ที่ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ที่หล่อเหลาเท่านั้น แต่ยังมีจิตใจที่งดงาม ซึ่งทำให้เขาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในสายตาของลู่ฟางหนิงดังนั้นเธอจึงหาวิถีทางเพื่อให้ได้แต่งงานกับหลิงรุ่ย และในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็ได้จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากัน หลังจากแต่งงานลู่ฟางหนิงทำตัวหยิ่งผยอง เริ่มเผชิญหน้ากับปัญหาชีวิต และการเปลี่ยนแปลง และหลิงรุ่ยค่อยๆเริ่มมีความรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง อย่างไรก็ตามการแต่งงานครั้งนี้เริ่มแยกออกจากกันภายใต้ความวุ่นวายของครอบครัว และอาชีพการงานของทั้งสองฝ่าย ลู่ฟางหนิงต้องเผชิญกับวิกฤตในอาชีพการงานจึงขอหย่าร้าง แต่ความภาคเพียรของหลิงรุ่ยทำให้เธอเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความรัก และการแต่งงานอย่างแท้จริง ทั้งสองมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในชีวิตคู่อย่างกล้าหาญ